สวัสดีครับ เราก็มาถึงหน้างานแล้วนะฮะ ก็วุ่นวายว้าวุ่นอยู่นะฮะ ตอนนี้ <laughs> รถมิกปูนเขามาเทปูนนะฮะ เททำฝาย ถอยไปเลย ถอยไปเลย ไป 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 เดินหน้าไหมพี่ โอ้ 344 เปล่าเนี่ย โอ้ ถอยไปเลย ถอยไปเลย เดี๋ยวเราก็จะไปเทลงเลยนะ นู่นเราจะไปเทตรงที่คนยืนอยู่นะครับ ทีแรกเขาจะให้ไปเทนู่นฝั่ง 10 ล้อจอดอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ ปูนนั่น เขาเทปูน นี่เราก็ลงเสร็จแล้วฮะ เราก็ต้องไปเอามาอีก เอามาก็เทที่เก่า ดูนะ โอ้ ฝาย งานก็มันจะอยู่แถวๆ กาบเชิงนะฮะ งานที่เอาหินมาเทนะ ก็นู่นอะ ช่องจอมน่าจะหนึ่ง แล้วก็อยู่นี่หนึ่ง เป็นสอง แล้วก็ตรงที่ผมไปเทนู้นฝั่งนู้นนะ อีกหนึ่ง แต่อีกหนึ่งเนี่ยไม่รู้มันอยู่ไหนครับ มันมี เห็นเขาว่ามีอยู่ประมาณสี่ตัวงานน่ะ น่าจะจบงานนี้ก็อาจจะ โยกย้ายไปไหนบ่ อันนี้ก็แล้วแต่เถ้าแก่สั่งให้ไปนะฮะ ก็จะไกลจะใกล้แค่ไหนก็ไปได้หมด ขอแต่ให้มีงานทำนะครับ แต่ถ้าไปแถวภาคใต้หรือว่าสุราษฎร์อะไรแบบนี้ ผมว่าน่าจะไปไม่ไหว เพราะไกลเกิน ลูกพี่ไปหางานอะไรไกลแท้ ถ้าไปถึงขนาดนั้นนะ คิดว่ารถตัวเองจะมาไม่รอดแล้วนะฮะ ตรงนี้ โอ้ ถือว่าเสียวๆ เหมือนกันนะ มันพอดีช่วงรถพ่วงเลยนะ แต่ถ้าเป็นแม่ลูกนี่ โอ้โห ไอ้นั้นผมยิ่งจะเสียวเลยนะ ถ้าผมได้ขับ อื้อหือ เมื่อกี้อาจารย์ยิ้มก็เปิดหินรอนะ เจาะหินรอ หินไหนใหญ่ๆ ก็โยนทิ้งอะ โยนทิ้งให้มันแตก จาน ใส่แต่ข้างหลังเลยเด้อ ใส่แต่ข้างหลัง ไม่ต้องไปข้างหน้ามาก ครับผม มันหนักเกินนะ ถ้าใส่ข้างหลังอะ มันจะช่วยประหยัดน้ำมันด้วยนะ มันจะลอยตัวดี ลองดู ลองดูนะฮะ เห็นเขาว่างั้นนะฮะ ใส่ไปข้างหลังมันจะลอยตัวดี ถ้าใส่ไปข้างหน้า มันจะกินน้ำมัน อันนี้น้ำมันเติมกี่พันเนาะ น่าจะ 8,000 8,000 สี่ เมื่อวานวิ่งได้สี่ ห้า เนี่ยหกเที่ยวนี้ ถ้าพูดถึงให้ผมขับแบบประหยัดน้ำมันนะ ผมขับไม่เป็นหรอกครับ ใส่ ประหยัดได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะฮะ ถ้าให้ผมประหยัดวิ่งตามลงตามเรทที่เขาตั้งเป้าไว้นี่ ผมวิ่งไม่ได้นะ วิ่งไม่เป็นนะ ต้องตามสเต็ปที่ผมเคยขับนะ แล้วเราขึ้นไปข้างบนนะ ต้องแกะออกแล้ว ไอ้ไหนที่ว่ามันจะขาดขาดเนี่ย เฮ้ย อู้ เสียบขาเลยไหม นี่ แกจะไปด้วยนะฮะ เที่ยวนี้ แกตักใส่รถแกแล้วนะ โอ้โห <laughs> หินเกล็ด อีก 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 ฝีมือจริงๆ ไง อาจารย์ยิ้มเนี่ย แกทำอยู่กับเถ้าแก่นี่ประมาณหลายปีแล้วนะ 2-3 4 ปีแล้ว กระบะนี้มันใหญ่นะฮะ กระบะเนี่ย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ สวัสดีฮะ